ดอกกุหลาบจะได้มีเสน่ห์นะแม่นะครับผม แม่เอาดอกอะไรครับเอากุหลาบเหมือนกันเหรอจะได้มีเสน่ห์ พ่อ เจริญรุ่งเรืองไหมครับพ่ออ่านั่นอ่ารวมนี่แบบรวมสามดอกครับเดี๋ยวนั่นครับเชิญด้านในได้เลยเอาอะไรดีครับพี่รุ่งเรืองสวยงามไม่รู้โรยรุ่งเรืองเนี่ยมีถาดใหญ่เลยอ่ะ เอาพานไหนดีครับ อันนี้รวมๆเลย หรือว่า
เราเริ่มพิธีกัน เราก็ปฏิบัติพิธีกัน
ครับตรงนี้ก็จะเป็นการเตรียมดอกไม้เป็นดอกไม้มงคลเราเตรียมไปเพื่ออะไรนะครับ
อันนี้เอาไปทอดผ้าป่าก่อน
เอาไปทอดผ้าป่า
ผ้าป่าดอกไม้
ทอดผ้าป่าดอกไม้
พอทอดเสร็จแล้วก็พรุ่งนี้เอาไปใส่กระทง
พรุ่งนี้ถึงจะเป็นพิธียายดอกไม้
ใช่ใช่
อ๋อ โหเรียบร้อยจัดเต็มทุกอย่างครับดอกไม้มงคลข้าวตอกดอกบัว จัดเตรียมพานไว้แล้วสำหรับเดี๋ยวจะให้ ประชาชนคนที่มาที่วัดเนี่ยเดี๋ยวจะหยิบพานไปเรียกว่าทอดผ้าป่าดอกไม้พร้อมกับทำบุญไปด้วยนะครับ ดอกกุหลาบจะได้มีเสน่ห์นะแม่นะครับผม แม่เอาดอกอะไรครับเอากุหลาบเหมือนกันเหรอจะได้มีเสน่ห์ พ่อ เจริญรุ่งเรืองไหมครับพ่ออ่านั่นอ่ารวมนี่แบบรวมสามดอกครับเดี๋ยวนั่นครับเชิญด้านในได้เลยเอาอะไรดีครับพี่รุ่งเรืองสวยงามไม่รู้โรยรุ่งเรืองเนี่ยมีถาดใหญ่เลยอ่ะ เอาพานไหนดีครับ อันนี้รวมๆเลย หรือว่า มุมนี้ในวัดนะครับมีแม่แม่เอาดอกไม้มาเองเป็นคนบ้านเป็นคนบ้านแป้งนี่ไหมฮะบ้านแป้งเอง
ค่ะ เป็นคนบ้านแป้งค่ะลาวเวียงค่ะ
คนละเวียงแท้ๆเลยต้องเอาดอกไม้มาเองครับที่วัดเขามีให้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ ทุกครั้งก็เอามาเองค่ะ
ที่ดูที่จะต่างจากที่วัดเตรียมเนี่ยจะมีดอกดอกลีลาวดีดอกลั่นทมนี่ก็มีด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยดอกรักก็อยู่ชายถนน
อ๋อ ดอกอะไรนะแม่นี้
ดอกรักนะ
ดอกรัก
มาดอกไม้สวยไปหมดเลย
อาจำปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จำปีถ้าเป็นดอกไม้แบบที่แม่ๆเอามากันเองก็จะเป็นดอกบ้านๆหน่อยสวยๆหน่อยแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะใช่
จะหาซื้อตามปากของตลาดอะไรไม่ค่อยมีแบบนี้นะฮะจะบ้านๆจะน่ารักน่ารักหน่อยเอออ๋อโอเค
ไม่มีใช่ ดาวเรืองก็ปลูกเองค่ะ ดอกบัวก็เก็บมาจากสระ
แต่วันนี้ไม่มีทองอุไรมานะคะ
ทองอะไรไม่มีมีดอกเข็มแม่นี่ดอกเข็มก็มีโอเค
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่
อ่าได้เวลาแล้วเดี๋ยวจะทอดผ้าป่าดอกไม้นะครับ ตอนนี้ทุกคนถือคนละพานพานเล็กพานใหญ่ดอกไม้สวยไปหมดเลยได้ยังครับใครไม่มีพานพานใหญ่เลยไหมฮะ <laughs> ให้ใหญ่สุดเลยฮะ กุหลาบไหมใหญ่เลยนะอันนี้หนักนะถือไหวไหมต้องสองมือนะครับ สองมือนะ ทอดพระป่าดอกไม้เสร็จเรียบร้อยดอกไม้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยที่ชาวบ้านเอามาที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ผ่านพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะไปเตรียมไปจัดลงกระทงที่เราทำกันตั้งแต่เมื่อวานเพื่อเตรียมไว้ใช้วันพรุ่งนี้อ่าใช่ไหมแม่